ただいまマ。いくよ。いくよ。
ไม่ถึง ยุงกัด
いくよ。
แม่นักเสียวหน้าแม่ แหวก เป่าแล้วมันไม่ไปอ่ะ ให้ไปรอนะ
いいよ。
ไอ้ โอ้โหเท่มากเลยท่าเมื่อกี้ กล้วย
いくよ。
ไม่ ไปไหน
できから。
ตูดคุณปู่เต็มเต็มเลย เมื่อกี้ถ่ายอ่ะมิยูตูดคุณปู่เต็มจอเลย ว้าย
여기 있다?
กิโย
いいよ。
อีเซโนปิยง
待って、息入った。
เลยเลยเลย ยาวไปถึงโน่นเลย เตะเลยปิ้ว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 ไปถึงโน่นเลยนะ อีเซโนปิ้ว <laughs> แม่เริ่มตาลายแล้วเนี่ย หมุนไปหมุนมาแล้วคุณผู้ชมตาลาย โอ้ย <laughs> เฮ้ย ไว้โดนหน้าแม่นะ เปียงเปียงเปียง <laughs> อย่า มาเบา <laughs> เบาเบา <laughs> หมุนติ้วติ้ว พ่อจะทำที่เล่นบาสให้หนูพ่อยังไม่ได้ทำเลยนะ ที่เล่นโยนบาสอะ โอ้ ดีมากเลยอะลูกเนี้ย อยากเป็นนักฟุตบอลไหม อยากทำไหม นักฟุตบอล <laughs> เท้าคุณปู่ โอ้ยชอบเปียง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  มีแววมีแววเป็นนักฟุตบอลได้อยู่ เอาเร็วๆเตะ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ารู <laughs> เข้ารู <laughs> อย่าไปชนของคุณปู่ลูกอย่าอย่า มานี่เหรอ มาทางนู้น ทำถังถังยาของคุณปู่ <laughs> ไปโน่นแล้ว ใช้เป็นออร์แกนิกนะคะไปพ่น ยาตรง อะไรนะแตงกวา บ๊ายบาย บาย